โอ้โห มันสะใจเมื่อวานนี้ทีมชาติไทยเราบุกไปถล่มศรีลังกา สี่ศูนย์ นะ ก็ดูกันไปแล้วในรายละเอียดนะครับ เล่นดีทุกตัวนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะใหม่จูดซุนซับเบลนะครับ ซัดไปสอง แล้วก็ธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวร ซึ่งซึ่งน้องกันเนี่ยคือดีมาต่อเนื่องแล้วเพียงแต่ว่าในชุดของอิชิอิเนี่ยไปเจ็บ เจ็บแล้วก็ไม่ติดอีกเลย พอกลับมาโอ้โห ยิงลูกแรกมันทำให้ผ่อนคลายอ่ะนะ พอเราชนะปั๊บเนี่ยเรายังไม่ได้เข้ารอบนะ เหลือตัดกับเติร์กเมนิสถาน ซึ่งตอนนี้คะแนนเนี่ยอันดับหนึ่งคือเติร์ก อันดับสองคือเราถึงแม้ว่าประตูได้เสียเราดีกว่าบวกสิบเขาบวกห้า แต่ head to head คือเราไปแพ้เขา หนึ่งสาม ที่บ้านเขา เพราะฉะนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมบ้านเรา เราต้องไม่มีอะไรเลือกครับ ต้องชนะอย่างเดียวเสมอก็ไม่ได้นะครับ เปิดบ้านต้องชนะ รับรองสนามเต็มครับราชมัง มาดูนี่ดีกว่านะครับชัยชนะครั้งนี้ทำให้อันดับโลกของเราเนี่ยขึ้นพรวดเลยจาก เก้าสิบหก นะครับ ชนะศรีลังกา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ใช่ไหมอันดับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ก็ทำให้คะแนนความสำคัญคูณ ยี่สิบห้า คะแนน ฟีฟ่า Ranking เพิ่มอีก สี่จุดเจ็ดเจ็ด เคยเรียนให้ทราบไปแล้วนะครับ ทีมชาติไทยตอนนี้จาก เก้าสิบหก ไปชนะสิงคโปร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะ แล้วก็มีคะแนน ranking เพิ่มอีกนะ กับชนะศรีลังกาอีกนะครับ คะแนนตอนนี้เราเพิ่มจาก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดสามหก เป็น หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสามจุดสองหก การันตีแน่นอนขึ้นอันดับที่ เก้าสิบสี่ ของโลกแน่อันดับที่ เก้าสิบสี่ นะ ดีที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปี เราเคยอยู่ดีที่สุดช่วงนั้นคือ เก้าสิบสาม นะฮะ เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันแปด สถานการณ์แบบนี้มันก็มันต้องดีเรื่อยๆ ชนะเติร์กให้ได้กันแล้วกัน สิ่งเดียวที่เราจะชนะได้ รวมพลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้นักเตะชุดเนี้ยเป็นแกนหลัก รับประกันครับ เข้ารอบแน่นอน สามสิบเอ็ด มีนาคมเจอกันครับ เติร์กเมนิสถาน
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN